สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูทิฟฟานี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องมุมค่ะ มุมแรกเลย มุมแรกเลยคือมุมแหลมค่ะ มุมแหลม มุมแหลม มีมุมที่เล็กกว่ามุมฉาก มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศา มุมชนิดนี้เราจะเรียกว่ามุมแหลมค่ะ หรือจำง่ายๆเลยก็คือ มุมแหลมจะกางตั้งแต่ 1 องศา ไปจนถึง 89 องศาค่ะจำให้ดีนะคะ ต่อไปมุมที่ 2 มุมเนี้ยเราเจอกันบ่อยๆ ใครไม่รู้จักมุมนี้ถือว่าเชยมากค่ะ มุมนี้เรียกว่ามุมฉากค่ะ มุมฉาก มุมฉากจะกาง 90 องศาค่ะ มุมฉากกาง 90 องศา แบบนี้เลยค่ะ นี่คือรูปของมุมฉาก ต่อไปมุมป้าน มุมป้าน มุมป้าน มุมป้านมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ก็คือมีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศาค่ะ มุมป้านแบบนี้เลยค่ะจำง่ายๆเลยมุมป้านกลางตั้งแต่ 90 เท่าไหร่คะ 91 ไปจนถึง 179 ค่ะ ถ้าเกิดเป็น 180 ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นมุมอื่น ต่อไปมุมตรงค่ะ มุมตรง มุมตรงง่ายมากเลยค่ะ ลักษณะคือเป็นเส้นตรงค่ะ มุมตรงลักษณะเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลยค่ะ มีขนาด 180 องศาค่ะ ต่อไปมุมกลับค่ะ บางคนมองผ่านๆจะคิดว่าเป็นมุมป้านไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่มุมป้าน สังเกตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ องศาของเขาจะอยู่ด้านนอกอะค่ะ มุมที่นี้เราเรียกว่ามุมกลับค่ะ มุมกลับ มุมกลับ มีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศา หรือเราจะกล่าวว่ามุมกลับกลางตั้งแต่ 181 องศาไปถึง 359 ค่ะ ถ้าเป็น 360 มันจะกลายเป็นวงกลม ซึ่งมันไม่ใช่มุมกลับนะคะ ต่อไปมุมศูนย์ มุมชนิดนี้บางคนไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยค่ะ สังเกตให้ดี มุมชนิดนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่ามุมศูนย์นะคะ มุมศูนย์ มุมศูนย์กลางกี่องศาเอ่ย 0 องศาค่ะ มุมศูนย์ก็คือ 0 องศานั่นเอง นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วเนาะว่ามีมุมอะไรบ้าง มีมุมแหลม มุมฉาก มุมป้าน มุมกลับ มุมตรง และก็มุมศูนย์ ช่วงนี้ก็ไปทบทวนนะคะ ให้รู้จักชนิดของมุมก่อน แล้วก็ค่อยมาเรียนเนื้อหาถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาฟังกัน เข้ามาเรียนรู้กันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อจากบ้านสื่อ คณิตศาสตร์ค่ะ เป็นเพจที่ทำความรู้ออกมาให้คุณครูได้หยิบยืมมาสอนนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ